ช่วงนี้ช่างสักลายเงียบมาก ผมมีเคล็ดลับการที่เราจะมีลูกค้าเรื่อยๆ มานำเสนอครับวันนี้ เคล็ดลับนี้ไม่ใช่เคล็ดลับของผม แต่ก่อนไปรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ น้องๆได้ถามมาบ่อยมากว่าพี่ครับมีเคล็ดลับอะไรดีๆทำให้ลูกค้าเราไม่ขาดสายหรือมาเรื่อยๆได้ไหมมีครับ แต่เคล็ดลับนี้เป็นเคล็ดลับของพี่ดงครับ น้องๆก็จะงงพี่ดงคือใคร เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับพี่ดงก่อน รอสักครู่ พี่ดงเป็นช่างสักลายมือระดับต้นๆของประเทศไทย มีความสามารถพิเศษ เป็นพิธีกรงานประกวดรอยสัก convention ต่างๆ มากมายทีเดียวครับในประเทศไทยเนี่ย แต่ไม่ใช่เป็นพิธีกรเก่งอย่างเดียว อย่างที่เกริ่นมาครับ เป็นช่างสักลายมือระดับต้นๆ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนครับ อยากจะเข้าไปติดตามพี่ดง ดูซิครับว่าพี่ดงมีผลงานขนาดไหน ก็เข้าไปดูที่เฟซนี้ได้เลยฝากกดติดตามให้พี่ดงด้วย หรือจะมีงานประกวดรอยสักต่างๆ หรือจะเป็นการอบรมช่างสักลายต่างๆ สุขอนามัยเอ่ยหรืออบรมชมรมหรือสมาคมต่างๆ ก็สามารถที่จะติดต่อพี่ดงไปได้นะครับ ผมได้ไปเจอพี่ดงในงานอบรมช่างสักลายแห่งหนึ่งครับ ได้พูดคุยกันตามปกติ และพี่ดงก็บอกว่าเขามีเคล็ดลับที่จะทำให้ลูกค้าเรามาเรื่อยๆ หรือมากขึ้นนั่นเอง เคล็ดลับเขาก็คือทำให้ลูกค้าเป็นเพื่อนสนิทเราให้ได้ มันทั้งง่ายและก็ไม่ง่ายอยู่ในอันเดียวกันเลย ถ้าเกิดสมมุติลูกค้าเข้ามาในร้านเรา และเราก็ทำงานไปครับ แล้วก็จบไปแค่นั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดใจคุยกับลูกค้า ให้คำปรึกษาที่ดีกับลูกค้า ให้การบริการหลังการสักที่ดีกับลูกค้า เราจะเริ่มเป็นเพื่อนกับลูกค้าแล้ว ถ้ายิ่งเราให้ใจกับลูกค้ามากๆ เราจะกลายเป็นเพื่อนสนิทของลูกค้า และลูกค้าก็จะพาเพื่อนสนิทของเขามาเป็นเพื่อนสนิทเราเช่นเดียวกันครับ มันจะขยายเพื่อนสนิทขึ้นไปเรื่อยๆ ฟังให้ดีก่อนนะครับ เพื่อนสนิทที่ไม่ได้ยุ่งเรื่องส่วนตัวเขามากจนเกินไป ไม่ใช่ยุ่งเรื่องครอบครัวเขา เราแค่เป็นเพื่อนสนิทในงานของเราเท่านั้นเอง ถ้าเกิดเขาอยากจะสักลายขึ้นมาเมื่อไหร่ครับ เขาจะคิดถึงเราเพราะเราเป็นเพื่อนสนิทเขานั่นเอง เมื่อเรามีเพื่อนสนิทมากๆขึ้นครับ ลูกค้าเราก็จะมากขึ้นเช่นเดียวกันครับ ตอนแรกผมฟังพี่ดงพูดมาครับ ก็ยังเฉยๆอยู่นะ แต่เมื่อเอามาลองทำดู มันเห็นผลจริงๆ อาจจะไม่ได้เห็นผลตูมตามเลยนะครับ แต่มันจะค่อยๆซึมเข้าไป เหมือนน้ำซึมบ่อทราย ค่อยๆขยายฐานลูกค้าเราออกไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าน้องๆบอกพี่ครับ ผมเดือดร้อนจังครับ ตอนนี้ครับ อยากจะมีลูกค้าด่วนทันที ไม่มีทางครับ อาชีพช่างสักลายครับ ก็เหมือนตอนน้องๆที่กำลังฝึกฝนขึ้นมาครับ จากศูนย์ ค่อยๆฝึก ค่อยๆพัฒนา มันใช้ระยะเวลา ลูกค้าก็เช่นเดียวกันครับ ค่อยๆสะสม ค่อยๆมีเพื่อนสนิทมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น เราจะเป็นเพื่อนสนิทเขา เขาจะเป็นเพื่อนสนิทเรา ลูกค้าจะมาเรื่อยๆ ไม่มีทางครับที่วันรุ่งขึ้นลูกค้าจะเต็มร้าน โดยที่เราไม่เริ่มทำอะไรก่อนคำพูดของพี่ดงครับมันฝังอยู่ในใจผมพูดมานานหลายปีแล้วนะผมก็เลยได้ไปขออนุญาตพี่ดงนะครับบอกว่าผมขออนุญาตนำคำพูดดีๆของพี่ดงนะครับเอามาถ่ายทอดให้กับน้องๆได้ฟังซึ่งมันไม่เฉพาะกับงานสักลายโดยตรงนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นใครทำอาชีพอะไรนะครับเพื่อนสนิทที่ไม่ล้วงลูกลึกจนเกินไปเราสามารถที่จะมีเพื่อนสนิทได้เยอะๆฟังงงๆใช่ไหมเพื่อนสนิทที่ล้วงลึกมากเกินไปเราไม่ต้องไปรู้เรื่องส่วนตัวเขามากจนเกินไปเมื่อเรารู้เรื่องส่วนตัวเขามากจนเกินไปมันจะกลายเป็นสีปึกมันจะกลายเป็นความเกรงใจมองดูระยะการคบเราให้ดีๆเอาแค่เป็นเพื่อนสนิทในงานสักลายของเรื่องส่วนตัวครับไม่มีใครเขาอยากจะให้เข้ามาวุ่นวายหรอกครับเราก็อย่าไปวุ่นวายเขาถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับงานสักลายคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับวันนี้ผมหรั่ง เจริญสวัสดีครับ